รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ มาพบกับ PLANT VS Zombie Coding ผ่านเกมใน EP ที่ 4 กับคุณครูโสกันแล้ว นวัตกรรมคศ2สื่อการสอนด้วยเกม คราวที่แล้วเราแนะนำพืชไปอีก 3 ชนิด วันนี้เรามาเรียนรู้กันอีก 3 ชนิด นั่นก็คืออันแรกครับ นี่ครับ Snapdragon Snap แปลว่าการงีบมังกรงีบหลับนะครับ เป็นชื่อของ CPU ตัวแรงๆ หลาย ๆ ตัวในท้องตลาด Android ตอนนี้ด้วยครับ Snapdragon ทำอะไรได้ครับ ความสามารถของเขามาดูกันครับ 1 ครับ ค่าตัวเขา 150 ค่อนข้างแพง recharge ได้ 4.5 ถือว่าเร็วครับ พลังป้องกันถือว่าบางนะครับ แค่ 400 damage 40 ครับผม โจมตีด้วย damage ระยะเป็น close คือโจมตีใกล้ range แปลว่าไกลครับ แล้วก็คือประชิดก็ไม่ใช่ close คือโจมตีได้ 3 ช่องประมาณ 3 ช่องไม่เกินนี้ครับ ส่วน Family Peppermint เนี่ย อันนี้ไม่มี boost ให้ดูนะครับ Snapdragon เนี่ยพ่นลมหายใจเป็นไฟครับผม เหมือนกับลูฟี่ที่สู้กับไคโดเลย โจมตีได้ทั้งหมด 6 adjacent tile นะก็คือ 2 ช่องข้างหน้าบนกลางล่าง บนกลางล่าง 2 ช่อง 3 3 เป็น 6 ช่อง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าโจมตีแบบไหน ความสามารถของเขาคือโจมตีเป็น area ระยะกว้าง โจมตี 6 ช่องบนกลางล่างและบนกลางล่างครับผม ก็ถือว่าเป็น monster ยอดนิยมในด่านที่ต้องเจอกับ monster ที่เป็นน้ำแข็ง เพราะไฟสามารถละลายน้ำแข็งได้นั่นเองครับ ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้ครับ แต่เราไม่มีนะครับ เขาชื่อว่า Lily Power ครับ ซึ่งเป็นตัวที่เก่งนะ มันสามารถเป็นสาย support ที่ดีมากครับ ค่าตัวของเขาคือ 175 recharge ได้ 60 วินาที สามารถผลิตใบกัญชาได้ครับ เอาง่ายๆเลยครับ เป็นพืชสายเขียว ซึ่งใครๆก็อยากใช้นะครับ กัญชาเป็นของดี แต่ปัญหาก็คือ มันใช้เงินต้อง 179 ครับ ค่อนข้างแพง ใช้ปุ๊บหายปั๊บ เปลี่ยนตัวเองเป็นใบกัญชา เรียกว่าเป็นสายเขียวของจริงครับ งั้นข้ามไปครับที่ตัวนี้ครับ ตัวที่ 2 วันนี้ก็คือ Spikeweed ครับ เขาเรียกว่าเป็นกับดักสาหร่ายหนามนั่นเอง ค่าตัวของเขาคือ 75 recharge ที่ 4.5 แล้วพลังป้องกัน 400 ครับ ความเสียหาย 20 โจมตีแบบ area ด้วยครับ โดนเป็นกลุ่มก็คือถ้ามันเข้ามาซ้อนๆกันก็จะโดนเป็นหมู่ครับ ส่วน Family คือ Spearmint ทำอะไรได้ครับ เมื่อ boost แล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นครับ จากเท่าไหร่ครับ จาก 20 เป็น 63 เท่าทีเดียวครับ Spikeweed เนี่ยสามารถทำลายล้อรถได้ครับ เหมือนกับเป็นกับระเบิดตะปูนั่นเอง ถ้าเกิด monster ที่เป็นล้อต่างๆ มาโดนเนี่ยจะแตกทันทีครับ แล้วก็สามารถโจมตีหลอยศัตรูที่มาเหยียดมันได้ ก็คือมันจะแทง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 ไปเรื่อย ส่วนซอมบี้จะกัดมันไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีตัวครับ มันอยู่ใต้พื้นดิน ดังนั้น อันนี้คือข้อดีครับ คือยิงฟรี e-sport นั่นเอง เอาไว้ถ่วงเวลาครับ ความสามารถคือ ไม่สามารถโดนกินโดยซอมบี้ได้ครับ เพราะซอมบี้มันจะไม่กินของที่อยู่ที่พื้นครับ มันเป็นสัตว์สะอาด มันเป็น monster สะอาด ไม่ยอมกินของตกพื้น พลังป้องกันจุดอ่อนนะครับ มีครับ คือโดนล้อรถทีละแตกเลยครับ ก็คือมันโดนทับ ห้ามโดนทับนั่นเองครับ ถัดมาตัวสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ก็คือ Coconut Cannon หรือ มะพร้าว ตอร์ปิโด นะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นคล้ายๆกับลูกมะพร้าวที่มีชนวนระเบิดอยู่ข้างหลังรูปร่างก็คือปืนใหญ่นั่นเองครับผมปืนใหญ่มะพร้าวค่าตัวแพงโคตรๆครับ 375 recharge ใช้เวลาถึง 5 วินาที แอบนานไปนิดนึงพลังป้องกัน 400 ถือว่าบางครับ แต่ damage ครับความเสียหาย 1,000 1000 damage เลยครับ แรงสุดๆครับโดนทีเดียวแตกแน่นอน อัตราการยิงครับ 14 วินาทียิงได้อีกหนึ่งครั้ง แปลว่าต้องยิงแบบ manual ไม่ใช่ automatic ทุกครั้งที่ยิงต้องมากดเพื่อจะยิงเขาครับ แล้วความเสียหายเป็น area ด้วย3คูณ3ก็คือ 9 ช่องนั่นเอง โดนทีโดนบนกลางล่างคูณ 3 ไปเลยครับผม ถือว่าโหด Family ของเขาคืออามาลามินเมื่อใช้ปุ๊บจะยิงได้ใน 2 วินาที เรียกว่าทีสุดๆ แล้วพลังความโจมตีกลายเป็น 2,200 โอ้โห ใครหน้าไหนจะรอดได้ครับ แรงขนาดนี้ยิงทีขนาดนี้ครับ เรียกว่าโหดเอาเรื่องครับผม Coconut Cannon เนี่ยสามารถโจมตีได้ในเลนตัวเอง ถ้า boost ปุ๊บจะลากทั้งหมดไปที่แถวหลังสุด แล้วบึ้มทีเดียวครับแรงโคตรๆจุดเด่นคือต้องยิงเพื่อใช้บังคับการใช้งานไว้ใช้กับเวลาจำเป็นได้ครับ และความสามารถพิเศษคือเมื่อโดนแล้วจะระเบิด แรงระเบิดจะเป็น 9 ช่องโจมตีหมู่ได้ครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวละครวันนี้พร้อมแล้วไปดูวิธีการใช้งานกันได้เลยครับ ไปเลยครับแวบ20ครับไป มาแล้วครับ ครูก็จะใช้ 3 ตัวที่อธิบายไป เหมือนเดิมนะครับ ได้แก่ อันนี้ต้องเอามานะครับ ตัวผลิต ดอกทานตะวันของเรา อธิบายอันนี้ไปใช่ไหมครับDragonfly Snapdragon แล้วก็หนามแล้วก็นี่ครับพอดีว่าครู boost มันด้วยนะครับ มันก็เลยติด boost มาด้วยเป็น ถ้ากดหัวใจแล้วมันจะอยู่บนนะแปลว่าเราชอบนะครับเรา favorite นั่นเอง อันนี้เนี่ยมันติด boost มาด้วยครับ ก็คือเป็นแสงสีทองก็เลยจะเห็นความแรงขั้นสุดของเขานะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาสุดขนาดไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิด boost เนี่ยแปลว่าเราปลูกต้นไม้ที่อธิบายไว้ใน EP 1 เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ยมันจะยิงแรงครับ มันจะยิงเหมือนติดใบกัญชามาด้วยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าการยิงแบบโหดเป็นยังไง ขั้นแรกขอลองนี่ก่อนนะครับ สาหร่ายแทงขาครับผม Spikeweed มาดูว่า Spikeweed เนี่ยมันมีการทำงานยังไง คือซอมบี้จะเดินแล้วจะกัดมันไม่ได้ครับเพราะมันอยู่ต่ำกว่าปากซอมบี้ครับไม่แทงไปเรื่อยครับแทงแทงแทงไปเรื่อยถือว่าโหดมากนะครับ ตัวนี้คุ้มค่ามากเลย แทงไปเรื่อยจนกว่าซอมบี้จะแตกครับ ทีนี้มาดูอันที่2กันครับ ก็คือ Snapdragon เมื่อวางแล้วเขาจะพ่นไฟเป็น ลูกไฟเป็นกำแพงไฟไป3แถวนะครับ ก็คือบนกลางล่างจากตัวเขา แต่จะโจมตีระยะใกล้เท่านั้น แต่ถือว่าโจมตีได้3แถวเนี่ยโหดมากครับ ซอมบี้จะถูกเผานะครับ ก็คือจะกลายเป็นสีดำเลย แต่ตอนนี้โดนโจมตีแตกไปแล้วครับ ค่อนข้างโหดครับ ดังนั้นต้องใช้ Spikeweed ครับ สามารถดึง monster ทั้งหมดมาอยู่ในจุดเดียวกันได้ด้วยครับ เป็นการลาก monster กลับมาเชือดนิ่มๆ ถ้าเกิด monster ตัวไหนเข้าลึกขึ้นไปสุดท้ายครับ ตบด้วย Coconut Cannon แบบลูกใหญ่ครับโป๊ะเข้าให้นี่ครับ แรงโคตรลากไปริมสุดแล้วระเบิดทีเดียวครับ โหเรียกว่าไม่มีใครหน้าไหนที่จะรอดไปได้นะครับ ความแรงระดับนี้ อีกรอบนึงครับ ขอ boost ให้มันเกิด เงินก่อนแล้วก็ cannon ยิงเลยครับปื๊ดแล้วแตกครับผมโดน9คูณ9ช่องครับ ยิงแบบอัตโนมัติแบบนี้ครับ ทีนี้มาดูว่า Snapdragon ทำงานยังไงครับ ถ้าเกิดใส่ใบกัญชาขวดเข้าให้ครับ บินแล้วก็ป้าบเดียวครับ9ช่องเพิ่มอีก1ช่องด้านหลัง แล้วก็โจมตีจนแตกครับแรงมากๆ แต่ตอนนี้เราขอใช้ Coconut Cannon รัวๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันคุ้มครับผม นี่ครับยิงไปดิครับ ใครจะทนไหวครับความแรงระดับนี้ ถ้าเกิดเรายิงแรงมากๆเนี่ย บางทีตัวเกมเองก็จะให้โบนัสเป็นเหรียญหรือเป็นเพชรเราด้วยเช่นเดียวกันครับ จบด้วย Coconut Cannon ครับ ลากยาวไปแล้วตึ๊บแตกครับผม เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับกับ พืช3ชนิดในวันนี้ ได้ประโยชน์กันมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าใน EP ที่ 5 กับพืชอีก 3 ชนิด วันนี้ครูโสต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้คุณนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ